영원한 밤 창문 없는 방에 우리를 가둔 love. What can we say?
อ้าว เอา สวัสดีดิ
มึงมากแล้วกูอยากเลย
ทุกคนวันนี้เราจะไปทำรายงานที่อยุธยานะ
สวัสดีครับ Destiny ครับ
ไอ้ เมื่อกูเพิ่งพูดไปว่ากูจะไปอยุธยา เออ นั่นแหละทุกคนเราจะไปอยุธยาแล้วอยู่บนรถแล้ว
รถไฟ
เพื่อนๆ แล้วก็บนนู้น บ๊ายบาย เดี๋ยวไปเจอกันตอน ไม่รู้เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ บ๊ายบาย
매번 아파도 외치는 love. 다치고 망가져도 난 뭘 믿고 버티는 거야. 어차피 떠나면 상처투성인 채로 미워하게 될걸. 끝장을 보기 전 끝낼 순 없어. 이 아픔을 기다린 것처럼. 아마 다 잠깐일지도 몰라. 우리 무얼 찾아서 헤매는 걸까. But I don't care.
อะไร
ผ่านมากี่สถานีแล้ว
สามถึงสี่อ่ะ
สามสี่สถานีแล้วทุกคน ฝนก็ตก ฝนก็ตกนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรไปละ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
อยุธยา
เรากำลังจะไปที่
ตอนนี้อยู่ประเทศอยุธยา
วัด วัด ตอนนี้เราจะไปที่วัดอะไรนะวัดพนัญเชิง
วัดพนัญเชิง
วรวิหาร ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด
วัดพนัญเชิงแล้วนะทุกคน
ใช่แหละ
<laughs> ข้างหลัง
ปากซีดมาก
เดี๋ยวเราไปถ่ายงานก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวไปถ่ายงานก่อนนะ คนจบไปคัดหนึ่งแล้ว ตอนนี้เขาก็มีทำบงทำบุญกันตรงนู้นเนาะ มีคนมา
คนมาอยุธยาก็ต้องซื้อโรตีเขาเรียกว่าโรตีสายไหมวะ
อืม
เนาะเจ้าของประจำจังหวัดนานเนี่ยค่ะ
ขายมานานแล้วลูก อันนี้หนูต้องชิมก่อนเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ร้อนๆเลยค่ะ
ชิฟรี
ร้อนๆใหม่ๆ
อาจารย์กินโชว์ครับ อร่อยอ่ะ นุ่ม เราจะซื้อไปของฝากกันนะคะ
เราก็กลับแล้วนะ แต่ว่าขอโทษที่เราไม่ได้แบบว่า
ไม่ค่อยได้ถ่ายเดี๋ยวเราจะเอารูปเอ้ยเอาคลิปที่เราถ่ายส่งครูมาไว้ในนี้
เอ้ยแต่เดี๋ยวเรามีไปอีกวัดหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะขึ้นคลิปที่ไปอีกวัดหนึ่งให้ละกันเพราะว่า
นี่เรามาอยุธยาเราก็ต้องซื้อของฝากเป็นสายไหม
ใช่
ลุงอย่าพึ่งค่ะ
ใจเย็นๆลุง
ขึ้นรถก่อน ทุกคนก็วัดนี้เรามาทำงานเนาะคือวัดอะไรนะ
วัด
วัดพนัญเชิง
พันเชิงวรวิหาร
เออวัดพนัญเชิงนะคะ เรามาอุ้ยท้องติดอยู่
โอเค
วัดพนัญเชิงเรามาทำงานนะคะ
แม่ค่ะลุง
ก็เดี๋ยววัดต่อไปแล้วก็ไม่ได้ทำแล้ว
มหาธาตุนะลุง
แล้วก็เดี๋ยวไปดูเราวอล์กที่นู่นแล้วกัน
วัดมหาธาตุ ตอนนี้เราอยู่วัดที่สอง คือวัดพระศรีมา วัดพระศรีมหาธาตุ ทำไมติดกูทุกรอบเลยอ่ะ
ติดเพื่อนทุกรอบ
กูบอกมาอ่ะ
ก็อยู่วัดพระอะไรนะ
แล้ววัดพระศรีมหาธาตุปะ
นั่นแหละทุกคน
เอ้ยไม่มีพระศรีดิวัดมหาธาตุอ่ะเห็นป่ะเห็นว่าวัดมหาธาตุ
อ่าโอเค ก็วัดมหาธาตุนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป แต่ก่อนเข้าไปเราก็ต้องไปเสียค่าเข้าก่อน
ยี่สิบบาท
ไป มีเสื้อผ้าด้วยอ่ะทุกคน
วันไหน วันนี้ก็จะสะดุดพื้นรถแหละ
คือแบบดีนะ อ้อมีเสื้อผงเสื้อผ้าสวยงาม เข้ามาในเนี้ยนะ ก็ตอนว้ากับเพื่อนกำลังถ่ายคลิปกันอยู่ตรงนู้น ส่วนเราก็มานั่งแถวนี้
งานหาพระพุทธรูปก่อน
โอเค ตอมก็จะไปถ่ายตรงนู้น กัน นั่งรอต่อไป
สภาพกูแบบต้องดมยาดมแล้วนะ
เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูนิดๆหน่อยๆ
ยาดม ต้องตาม เว้น เว้นฝา
เออ นี่อยู่นี่
ฝา
แล้วด้วย
คนตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหาร
เรือเดี๋ยวเรือ
กรุงเก่าเตี๋ยวเรือ เรากินกันเสร็จแล้วแหละเนาะมันเพิ่งมันนึกได้ว่าต้องถ่ายอ่ะ
อยากใช้หน่อย เกลี้ยง อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อันนี้
ถ้วย อันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
น่ารักเนาะเล่นอะไรบ้าบอกกัน
เฮ้ยเราไปยาอ่อน
ไปเรากลับกันแล้วปะ
ต่อเราไปแล้วก็จะไปที่ไหนสถานีเนาะ
กลับบ้านรักเราอยู่แล้วแหละ
ไปแล้ว
จ้า
พอกันเลย หนีเสือป่าจระเข้
ไป ตะโกนข้างหูกูแต่ไล่มัน อีดอก เฮ้ย กูไม่ได้ได้คลิปแล้วนี่